น้องบีสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ไปไหนโอ๊ต
นี่เป็นยำอะไรครับ
ยำไข่ปูไข่แมงดาค่ะ
ยำไข่ปูไข่แมงดา สองไข่ ใช่ไหม
ไปไหนมากินข้าวมาหรอ
ครับผม ของร้านน้องบีทนะก็จะเป็นมะนาวสดแท้ 100% นะแท้กว่านี้ก็ต้องที่ต้นแล้วนะครับ
<laughs>
ใช่ไหมน้องบีท ใช่ไหมจ๊ะ
แท้กว่านี้ก็ใช้มะขามเปลือกแทนเหมือนรัฐบาลบอก
ใช้อะไรนะ
น้ำมะขามเปลือก
มะขามเปียก
น้ำมะขามเปียก
ทำไมต้องเปลือกเลยอ่ะ
พูดชัดตัวนี้เปลือกมะนาวนี่เนี่ย
มะขามเปียก
หาทำอีกแล้ว แกงเหรอ ใส่ไม่ยั้ง ใส่ตัวมันแซ่บ อร่อยจุใจ
นี่เป็นยำสองไข่ เดี๋ยวมาดูไข่ตักกันแบบจุกๆอ๋อกล่องละไข่แล้วครับ
ของละไข่ค่ะ
แล้วก็ไม่บอกพี่หนุ่มนึกว่าสองไข่อันนี้ไข่โปร
จุกเหมือนกันค่ะ
นี่นะ เห็นแล้วหมันเคี้ยวนะ อยากจะกิน น่ากินซะเหลือเกิน
พี่ไม่ควรกินไข่พี่ควรกินเมนูหอย
เหรอ
<laughs>
หอยก็ของชอบเลยดิ หอยแมงภู่หอยแครงหอยนางรมพี่หนุ่มชอบนะกินหอยแล้วแรงดีนะ
กินกีหนูไหม
กินกีแล้วแรงถอยจ้ะ
<laughs>
คนเยอะนะ คนเยอะ
เยอะแต่ไม่เลิศ
สู้เมื่อวานไม่ได้
ต่างกันยับเลย
ตอนนี้ปูม้าหมดแล้วนะครับปูม้าหมดยัง
หนูชิม มีหอยแครงกุ้งสดสี่ไข่ก็ยังอยู่นะคะ
โอเค
งั้นแปลว่าถ้าคุณสั่งอันนี้ก็จะไม่ได้ปู
ใช่ ไม่ได้ปูแค่อย่างเดียว
แต่ก็จะเพิ่มอย่างอื่นให้บอกน้องเขาสิ
เรา
นี่ต่อด้วยยำ
ทะเลรวม
ทะเลรวมนะครับเอาไม่มีปูม้าจะทะเลรวมได้ยังไง
แต่อย่างอื่นแทน
ใส่อย่างอื่นแทนนะครับ
ก็ตอกเยอะหรอ มีการเกิดตอกเสาเข็มขึ้นแล้วนะครับท่านผู้ชม
ยำเลยดีครับ
ยำชี
ถ้ายำงี้ยำให้หมดฟรีเลยนะ
ตอกโดนหัวลูกค้าเนาะ
แล้วคนก็นั่งอยู่แถวนั้น
เออ
คนก็ไม่ถอยออกเหรอ
คนก็คงตื่นเต้นแหละ
สะเทือนคงมันดีนะนั่งอยู่สะเทือน
ฟิวเล่นเครื่องเล่นไง
<laughs>
หอยแครง หอยเค็มไหมพี่ว่า
หอยหวาน
หอยแครงมันเค็มไหม
หอยหวาน
บางทีมันก็เค็มนะ
ถ้ามันอมน้ำเกลือเข้าไปเยอะๆมันเค็ม
เออ
ไม่ใช่อมน้ำเกลืออมน้ำทะเล
หอยอมน้ำ ไม่มีปูม้าขาย ปูม้าขายดิบขายดี
แล้วไม่ใส่ลูกค้าเลย
มันมีแต่แขนขามันใส่ไปก็กินไม่ได้
ไข่หมึก
ใส่ไข่หมึกแทน
โอ้ยไข่พวงใหญ่ๆเลย
ไข่สวย
ทั้งขาวทั้งอวบทั้งพวงใหญ่
ๆเพลง เพลงอะไร
วะ
เพลงหลานรับเหมือนลำโพงแตกๆกันก็ไม่รู้นะ น้องอ้วนชิม
อร่อยแล้ว นะพูดเป็นอยู่คำเดียวน้องโอ๊ต
ครบรส
พูดเป็นอยู่คำเดียว
อร่อยแล้ว
อร่อยแล้ว ชิมตอนไหนก็อร่อยแล้วไม่เคยแบบขัด
แล้วพอรุ่งขึ้นลูกค้าเดินกลับมาเจ๊เมื่อวานเค็ม
เค็ม
แกงง เมื่อตอนกลางวันน้ำก็ขึ้นทำไมน้องไม่ตก นางชอบต่อตอนคืนกันเนาะ
นี่นะ
เห็นไหมเรา
ต่อด้วยยำเลยครับน้องบีท
ยำกุ้งสดจ้า
เนี่ยหนูโทรหาพี่อะติ
ดูลองดูหาพี่
ติดแล้ว
ยำไหมคะ
นอกจากว่าหนูจะไม่ได้รับ
ระวัง เครื่องหลักหายไม่ได้ไอ้พวกเนี้ย โอนเงินอะไรอยู่นี่หมด อันนี้พี่ยำกุ้งสด โอ้โห อีกแล้ว
นี่มันโดนเนี่ย ว้าบ้านระเบิด ไปแล้ว
อะไรอ่ะ อะไรอ่ะเขาทำอะไรน่ะข้างหลังข้างหลังน้องบีทอ่ะ
มีนางเงือก
เขาทำอะไรนะ
นางเงือกเจ๊
เขาเป็นนางเงือกเหรอจะลงทะเลเหรอ ค่อยๆพูดอุ้ยขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว
ไม่หรอกมันลงไปไม่ได้อ่าไอ้แก้วหินอะ ที่มันขวดแตกอะเต็มเลยอะ
เหรอ
เออหนูไปยืนดู ถ้าแบบมันต้องใส่รองเท้าบูทลงไปนะ อยากกลับบ้านแล้ว มันไม่หมด สมัยก่อนลงของวันละนิดทุกวันนี้ลงของวันละหลายหลายหลายนิด
เมื่อก่อนลงของวันละนิดเดี๋ยวนี้ลงของวันละหลายนิดมันคืออะไรน้องเบส
ยื้อนะเนี่ยยื้อนะเนี่ยยื้อ
อร่อยแล้ว น่ะคำเดียวน้องโอ๊ตอะ <laughs> วันนั้นปลาร้าเค็มก็บอกว่าอร่อยแล้ว
<laughs> อย่าแกล้งน้อง กุ้งสดอีกแล้วค่ะ
นี่เป็นยำกุ้งสดนะครับ80 บาทนะ ของก็เริ่มหมดนะลูกค้าจะมากินปูม้าไม่ได้กินหรอน้องเบส
ใช่วันกูมาขายดี2 วันแล้ว
ปูม้าขายดี2 วันแล้วปูมันขาดตลาดที่อื่นก็หากันไม่ได้
ใช่ไหม
ใช่ มีแต่ร้านเจ๊เปิ้ลกับร้านน้องบีเรามีขายอยู่เนี่ยปูม้าเนี่ย
เออ เรามีร้านประจำหาให้ อ่ะ80 บาท ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ พี่หนุ่มว่าเดี๋ยวมีเต้น
เออหนูก็รอลุ้นดูอยู่
มีไหมมีเต้นไหม
มีเต้นกับว่ายน้ำ
โอ้เขาเก็บของกลับแล้ว
ย้ายเสื้อ จะกินนาวานแล้ว ก็ย้ายไปเห็นผิด โอ้ยมี
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
นั่นหนูก็ต้องไปสู้เขา ให้หนูไปสู้เขาไหม
ไปเลย
กุ้งหนูอ่ะตัวเท่าแมลงป่องนะ
ไม่ตัวเขากั้งเหรอ
<laughs> เปลี่ยนแล้ว บางวันก็เท่ากั้งบางวันก็เท่าแมลงป่อง คอยดูนะอร่อย
อร่อยได้แล้ว เป็นไงน้องโอ๊ต
ครบรสแล้วเนี่ย
ก็อร่อย beautiful พูดเป็นคำเดียวนะน้องโอ๊ต
ครบรส
อร่อยครบรส
แล้วครบรสอะครบรสเค็มเค็มเค็ม กับเมนูนี้
ต่อด้วยอะไรนะ
ยำกุ้งสด
ก็ปูม้าหนูหมดนะลูกค้าจะสั่งอะไรอ่ะ เดี๋ยวพอกุ้งสดหมดเขาจะเล็มเอาอย่างอื่นนะ
หนูขอมะม่วงเพิ่มกับหอมหน่อย
ได้แล้วอร่อยครบรส เป็นไงรสชาติ
โอเคแล้ว
โอเคแล้ว
เอาต่อไป
เอาอีกเอาหอมเอาหอม ถ้าเมนูติดนี่ก็
อันนี้ต่อด้วยยำอะไรครับ
หอยนางรม
หอยนางรมเดี๋ยวเรามาปิดท้ายที่ยำหอยนางรมนะ เป็นเมนูที่พี่หนุ่มชอบมาก
หอยนางรมมันเค็มจะตายกินได้ไงวะ
เค็มได้ไงหอยนางรมหวาน
เอาอันนั้นเติมให้หน่อยมะเขือเทศ
มะเขือเทศหมดเนาะ
ต้องเติมเยอะนะ เติมพอดีไข่ มะเขือเทศ
อันนี้ปูม้าหมดเดี๋ยวกุ้งสดก็หมดเดี๋ยวหอยนางรมก็หมดเดี๋ยวก็เก็บร้านหนีแล้วนะ แล้วเดี๋ยวก็แหกกีกลับบ้าน
จริงๆวันนี้เจ๊กีควรไปตั้งแต่ทุ่มแล้วหนึ่งแล้ว
เหรอแล้วอยู่ทำไมอ่ะ
ลูกค้าขาดช่วง
อ๋อ
เมื่อวานมีคนมาเหมานะ เอาไปเยอะมาก กินแต่ไข่ไข่ไข่ลูกค้าเมื่อวาน
อะไรนะเมื่อวานทำไมนะ
มีคนมาเหมา
เหรอ ซื้อหมดไปเท่าไหร่
เกือบเท่าเจ๊กุ้งกันแล้ว
เหรอ
ซื้อเยอะเหมือนเจ๊กุ้งซื้อแต่ละครั้งเลย
เหรอเขามาบ่อยเหรอ
ไม่เคยมาทานหนูอยู่ แล้วที่หน้าสงสัยเจ๊กุ้งก็มาอีกแน่ๆเลย
มาไหมเจ๊กุ้งมาไหมเรียกเจ๊กุ้งผ่านคลิปหน่อย
มาซื้ออีกนะคะ
ใครล่ะบอกใครล่ะ
บอกเจ๊กุ้ง
<laughs> คิดถึงแล้วเหรอ
ถึงแล้ว หมดเลยกุ้งเยอะหมดเลย ไม่ใช่ขับรถมาเลยนะตอนนี้
<laughs> อันนี้เป็นยำหอยนางรม จุกไหม โอ้ยจุกกีเลยนะ
หอยนางรมตัวสวยๆหวานๆสีขาวๆ
โอเคครับคลิปโดนใจฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องหนุ่มเมืองชล Channel ด้วยนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตามนะครับน้องบีทขอบคุณมากครับบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย